เราก็จะต้องไปขึ้นฝึกจริงในโรงพยาบาลนะคะ ทุกคนวิชานี้ แล้วก็ในรายวิชาแลบนะคะ ก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับดูอาจารย์ใหญ่นะคะ ก็คือเหมือนเราเรียนเลคเชอร์ไปแล้ว เรารู้แต่ในจินตนาการของเราใช่ไหม ตึงเครียดพอๆกับวิชา anatomy เลยนะทุกคน เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เรียนนะคะ ซึ่งเนื้อหาที่เรียนจริงๆมีเยอะมากแบบโคตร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 เยอะอะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง To My ฟ้านั่นเองนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่เพิ่งได้ประกาศผลว่าสอบติดพยาบาลสภากาชาดไทยนะคะ ก็คลิปนี้เนี่ยทำขึ้นสำหรับน้องๆเด็ก หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าพยาบาลกาชาดปีหนึ่งเนี่ยเขาเรียนอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกว่ามีวิชาอะไรบ้าง และวิชานั้นๆเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะ เล่าให้เห็นภาพและเข้าใจง่ายนะคะ ก็ไปดูกันเลย วิชาหลักการกาชาดและจิตสาธารณะนะคะ ทุกคนเราจะเรียนเป็น feel แบบว่าประวัติศาสตร์เลยนะคะ ก็คือเราจะเรียนเกี่ยวกับประวัติของสถาบันตัวเองนะคะ แล้วก็
องค์กรสภากาชาดไทยในประเทศไทยเนี่ยมีที่ไหนบ้างนะคะ แล้วแต่ละที่นั้นทำงานอะไรนะคะ หรือว่าในต่างประเทศเนี่ยมีที่ไหนบ้าง แล้วความร่วมมือของเรากับเขาเนี่ยทำอะไรร่วมกันนะคะ แล้วก็ใครเป็นผู้ที่ให้กำเนิดกาชาด
คือวิชานี้ค่ะทุกคนมันจะเรียนเป็น feel แบบประวัติศาสตร์จ๋าเลย คือเราก็ต้องอ่านและจำนะคะ แล้วก็ในส่วนของจิตสาธารณะใช่ไหม เราก็จะเรียนว่าคนที่มีจิตสาธารณะเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วเขาก็จะสอนให้เราอะ
เอิ่มเป็นคนที่มีความมีจิตสาธารณะในตัวเองอะทุกคนก็จะสอนให้เรามีวินัยต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็
แบบว่าสร้างวินัยให้เรา แล้วก็ให้เราเนี่ยใช้ชีวิตตามแบบหลักจริยธรรมอะไรก็ว่าไปนะคะ ให้เราเป็นคนดีนั่นแหละ <laughs> ต่อไปวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หรือว่าแมทเนี่ย วิชานี้คือเรียนเยอะมากนะคะ จนต้องอ่านโพย <laughs> ก็คือ
จะมีเรียนเกี่ยวกับพวกอัตราส่วนเปอร์เซ็นต์นะคะ หรือว่าเป็นตรรกศาสตร์อนุพันธ์และฟังก์ชันการวัดการเงินนะคะ
วิชานี้เนี่ยทุกคนห้ามทิ้งจากม.ปลายเด็ดขาดนะคะ ทบทวนไว้ก็ดีนะจ๊ะน้องๆ วิชานี้นะคะทุกคนก็จะเรียนเกี่ยวกับวิวัฒนาการของคนนะคะ ว่าแบบก่อนที่จะมาเป็นคนเนี่ยเป็นอะไรมาก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกวิกฤตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็พวกปัญหาสังคมในปัจจุบันนะคะ แล้วก็จะมีพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยต้องเป็นคนยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ วิชานี้บอกเลยว่าเรียนเยอะมาก <laughs> ก็คือจะเรียนเกี่ยวกับไวรัสแบคทีเรียเชื้อราต่างๆนะคะ คือเรียนหมดเลย ซึ่งถามว่าเรียนอะไร เราก็เรียนเกี่ยวกับชื่อของมัน
การก่อโรคกลไกการออกฤทธิ์การรักษานะคะ ต่างๆที่เกี่ยวกับตัวมันเนี่ยเราต้องเรียนหมดเลยนะคะและวิชานี้ก็
เป็นวิชาที่จำเยอะมาก เพราะว่าแค่ชื่อไวรัสอะก็ค่อนข้างยากแล้วนะคะ เพราะว่าน้องจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษหมดเลย ซึ่งเราก็ต้องจำให้ได้นะคะทุกคน
แล้วก็เอิ่มจะเรียนเกี่ยวกับการติดเชื้อแต่ละส่วนของร่างกายว่าถ้าติดเชื้อราตรงส่วนนี้จะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็วิชานี้เนี่ยบอกเลยว่าเน้นจำล้วนๆค่ะ
ค่ะ ก็ในรายวิชาปรสิตนะคะ ก็คือเรารู้ ลืมพูดไปนะคะ ปรสิตเนี่ยก็จะเรียนประมาณว่าปรสิตมีกี่ชนิด อย่างเช่นพวกหนอนพยาธิแมลงยุงอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะนับเป็นปรสิตเนาะ พวกโปรโตซัว ก็คือเราจะเรียนว่าพวกปรสิตพวกเนี้ยมันมีกี่ชนิด แล้วเราจะติดเชื้อได้ยังไง แหล่งรังโรคของมันมาจากไหน มาจากแม่น้ำน้ำเน่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็พวกปรสิตเนี่ยมันก่อโรคอะไรได้บ้าง แล้วถ้าก่อโรคมาแล้วเราจะรักษามันยังไงนะคะ ก็ประมาณนี้
วิชานี้นะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับการจัดการข้อมูลทางการพยาบาล การจำแนกข้อมูลทางการแพทย์ จริยธรรมและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสารสนเทศทางการพยาบาลทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นการสืบค้นข้อมูลทางการพยาบาลค่ะ ว่าแบบเราจะสืบค้นข้อมูลจากแหล่งข้อมูลไหนเพื่อให้ได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วพอเราสืบค้นข้อมูลนั้นมาได้แล้วเนี่ยเรามีวิธีที่จะจัดการข้อมูลยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ
ชื่อวิชาก็บอกอยู่แล้วก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ เพื่อให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น ซึ่งก็จะเป็นเรียนเกี่ยวกับแนวคิดวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนั่นเองทุกคนมันจะเป็นแนวคิดที่แบบว่าเอ้ยทำอย่างนี้สิแล้วเราจะสุขภาพดีขึ้นนะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกแบบกายใจดีจิตดีอะไรเงี้ยทุกคนเออวิชานี้ก็ไม่ยากนะคะ วิชานี้นะคะทุกคนก็จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับฟังพูดอ่านเขียนนะคะ ถามว่าพูดอะไรก็มันจะเป็นการเรียนที่แบบว่าเป็น
เออเขาเรียกว่าอะไร conversation ที่เราต้องใช้ในโรงพยาบาลนะคะ อย่างเช่นแบบใช้สื่อสารกับคุณหมอ หรือว่าพยาบาลด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นคำศัพท์ที่ใช้เรียกเอ่ออุปกรณ์ในโรงพยาบาลต่างๆนะคะ บางอันเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เรายังไม่รู้ไม่คุ้นนะคะ มันเป็นศัพท์เฉพาะหรืออาจจะเป็นศัพท์ทั่วไปแต่เป็นอุปกรณ์ในโรงพยาบาลนะคะ เราก็ต้องเรียนรู้มันนะคะ
ค่ะวิชากายวิภาคศาสตร์นะคะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าจะแบ่งออกเป็น lab กับเลคเชอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะขออธิบายในรายวิชาเลคเชอร์ก่อนเลยกัน วิชากายวิภาคเนี่ยจะเน้นไปที่รู้ตำแหน่งในอวัยวะเฉยๆตำแหน่งในอวัยวะ ตำแหน่งของอวัยวะในร่างกายนะคะ อย่างเช่นรู้ว่าหัวใจอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็อยู่ตรงนี้นะ ก็คืออยู่ตรงแบบ
แบบเอี่ยวซ้ายอยู่ตรงกลางแต่ว่าปลายหัวใจจะเอี่ยวไปทางซ้ายอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็รู้ว่ากระดูกเติมเขาเรียกว่าอะไรกระดูกแขนมีส่วนบนส่วนล่างนะอะไรอย่างนี้นะคะ กระดูกซี่โครงมีกี่ซี่ก็คือเราจะต้องรู้ให้หมดนะคะในรายวิชา anatomy หรือว่า
กายวิภาคศาสตร์ก็คือแค่รู้และจำพอว่าอันไหนอยู่ตรงไหน แล้วก็ในรายวิชาแลบนะคะ ก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับดูอาจารย์ใหญ่นะคะ ก็คือเหมือนเราเรียนเลคเชอร์ไปแล้ว เรารู้แต่ในจินตนาการของเราใช่ไหมเล็กเอ้ยตัวแลบเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราเห็นชัดมากขึ้นว่าโอเค
อวัยวะนั้นของจริงเป็นยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจตับไตลำไส้อะไรเงี้ยของจริงมันเป็นแบบไหนนะคะ แล้วพอเวลามันอยู่ในท้องของคนเราเนี่ยตำแหน่งที่มันอยู่จริงๆแล้วมันอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาหรืออยู่ตรงกลางนะคะ เราก็จะได้เห็นกันชัดขึ้นนะคะ
ค่ะก็เราลืมเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชากายวิภาคเนี่ยไม่ได้จบแค่นั้นนะทุกคนก็ยังมีเรียนสรีรวิทยาและพยาธิสรีรวิทยาอีกนะคะ ซึ่งในรายวิชานี้เนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกระบบทางเดินอาหาร
ระบบต่อมไร้ท่อระบบไตและทางเดินปัสสาวะนะคะ พวกระบบหัวใจและหลอดเลือด ระบบภูมิคุ้มกันถามว่าเรียนอะไรก็อย่างเช่น ระบบภูมิคุ้มกันร่างกายของคนเราเนี่ย ถ้าสมมติว่ามีสัตว์มีพิษมากัดเราอะไรเงี้ย ร่างกายเราจะตอบสนองยังไงอะไรประมาณ มาณนี้นะคะ
ในรายวิชาสรีรวิทยาและพยาธิสรีรวิทยานะคะ ทุกคนก็จะแบ่งออกเป็น สอง แบบเหมือนกัน คือจะมีเลคเชอร์กับแลบนะคะ ซึ่งที่พูดไปเมื่อกี้คือส่วนของเลคเชอร์นะ แต่ว่าแลบอะเราได้ทำคลิปพาไปเรียนแลบสรีรวิทยาไว้แล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปดูคลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคน
ค่ะวิชานี้นะคะก็บอกเลยว่ายากแล้วก็เน้นความจำนะคะทุกคนบอกเลยว่าวิชาเนี้ยตั้งใจให้มากๆนะคะก็คือมีประวัติมาแล้วซึ่งก็ช้ำใจอยู่ไม่น้อยนะคะทุกคนสู้ๆนะวิชานี้เน้นความจำถ้าเกิดว่าเอิ่มอ่านเตรียมได้ก็อ่านเตรียมมาก่อนเลยทุกคนถ้าขยันนะคะจะได้ A ไปเลยวิชานี้สู้ๆ
วิชาสุดท้ายของเทอมหนึ่งแล้วนะคะ ก็เป็นวิชาเลือกเสรีที่เราเลือกเรียนเป็นภาษาจีนนะคะ ก็เรียนเป็นฟังพูดอ่านเขียนเหมือนกันนะคะ ซึ่ง
ก็จะเรียนเกี่ยวกับบทสนทนาที่ใช้ในโรงพยาบาลเหมือนภาษาอังกฤษเลยแล้วก็คำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าที่ใช้ในโรงพยาบาลนะคะก็นั่นแหละเรียนคล้ายๆกันกับอังกฤษเลยไม่ยากนะคะ
อันนี้ฝากไว้เลยว่าสำหรับน้องๆที่เข้าใหม่นะคะ ถ้ามองหาวิชาเลือกเสรีอยู่แนะนำให้เรียนจีนนะคะทุกคน วิชานี้นะคะก็จะเป็นการประเมินภาวะสุขภาพและการประยุกต์ใช้กระบวนการพยาบาลนะคะ ซึ่งวิชานี้เนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับการตรวจร่างกายทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจหูคอจมูกปากตานะคะ หรือว่าตรวจท้องทุกคนจะต้องตรวจให้เป็นหมดทุกระบบในร่างกายนะคะ
เอิ่มจะมีเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ประวัติของผู้ป่วยนะคะเหมือนเวลาที่แบบเราไปโรงพยาบาลแล้วมีคุณหมอมีพยาบาลมาซักประวัติเรานั่นแหละคือเราจะต้องเรียนในส่วนนั้นนะคะแต่ที่เราเรียนคือ
จะต้องรู้ว่าหัวข้อไหนที่จำเป็นจะต้องถามคนไข้อย่างเช่นประวัติการเจ็บป่วย
เป็นอะไรมาถึงมาโรงพยาบาลแล้วก็เอิ่มอาการสำคัญที่เป็นอยู่ตอนนี้โรคประจำตัวเป็นใครมาจากไหนมีครอบครัวกี่คนแล้วครอบครัวมีใครเป็นโรคไหมเคยเกิดอุบัติเหตุไหมเคยผ่าตัดไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
นั่นแหละประมาณนี้นะจ๊ะ วิชานี้บอกเลยว่าขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ เพราะว่าจะมีการใช้จริงก็คือเราจะต้องไปฝึกปฏิบัติในโรงพยาบาลนะคะ โดยใช้เนื้อหาในการเรียนของวิชานี้หมดเลย ซึ่งเราจะขอพูดก่อนว่าเอิ่มจริงๆวิชานี้เนี่ยแบ่งออกเป็นสองฝั่งใช่ไหม ก็คือมีฝั่งทฤษฎีกับฝั่งปฏิบัตินะคะ เดี๋ยวจะขอพูดถึงทฤษฎีก่อน ทฤษฎีก็คือเราจะเรียนเกี่ยวกับ
การเรียนเช็ดตัวการเขียนแบบฟอร์มบันทึกข้อมูลต่างๆของคนไข้นะคะไม่ว่าจะเป็นเอิ่มสัญญาณชีพ ความดัน นึกไม่ออกแล้วก็อุณหภูมิร่างกายอะไรอย่างนี้นะทุกคนเขาเรียกว่า vital sign เออนั่นแหละเราก็จะต้องบันทึกข้อมูลต่างๆของคนไข้มันจะมีแบบฟอร์มให้เราเราต้องเขียนและบันทึกลงในนั้นให้เป็นนะคะแล้วก็จะต้องเรียนทำแผลปูเตียงแล้วก็การใช้เครื่องมือต่างๆในโรงพยาบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องฟีดอาหารเครื่องวัดความดันอะไรอย่างนี้นะคะก็จะต้องทำให้เป็น
ถามว่าวิชานี้เนี่ยมันทฤษฎียังไง เพราะดูแล้วมันเป็นเชิงปฏิบัติใช่ไหม
ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็มีปฏิบัติในนี้ด้วยก็คือเหมือนเราทฤษฎีเนี่ยเราจะต้องอ่านเนื้อหาไปว่าเอิมเช็ดตัวให้คนไข้เนี่ยต้องทำอะไรบ้างแล้วเช็ดตัวให้คนไข้มีกี่ประเภทอันนี้จะเป็นฝั่งทฤษฎีและที่เราต้องจำเสร็จแล้วพอเราอ่านมาแล้วใช่ไหมเราก็ต้องมาปฏิบัติจริงกับหุ่นในในเอิมตึกที่เรียนอ่ะเออนั่นแหละเขาจะมีห้องให้เราฝึกก็จะมีหุ่นก่อน
แล้วพอเราเรียนทฤษฎีเสร็จนะคะ อีฝั่งที่เป็นปฏิบัติเนี่ยเราก็จะต้องไปขึ้นฝึกจริงในโรงพยาบาลนะคะ ทุกคนวิชานี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังรอที่จะไปฝึกอยู่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยจะลงวันไหน ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคน <laughs>
วิชากายวิภาคศาสตร์นะคะ ทุกคนก็เรียนเหมือนเทอมหนึ่งเลยทุกอย่าง แต่แค่เปลี่ยนระบบนะคะ เพราะว่าในร่างกายเราเนี่ยมันเยอะมากอวัยวะต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนเทอมเดียวไม่ทันค่ะ ก็ต้องเอามาเรียนในเทอมสองด้วย ก็สลับกันไปนะคะ จนกว่าจะครบหมดทั้งร่างกายนะจ๊ะ วิชานี้เนี่ยก็จะเรียนเหมือนตอนเทอมหนึ่งเลย แค่อาจจะมีบทสนทนาที่ยากขึ้นมานิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็โอ้ยที่สำคัญวิชานี้นะคะ ทุกคนก็จะมีให้ไปทำคลิปสัมภาษณ์ฝรั่งนะคะ แต่ว่าเอิ่มถ่ายคลิปสัมภาษณ์ฝรั่งมาแล้วก็ไม่ present นะคะ แต่ว่า
ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราได้ทำเป็นกลุ่มนะคะ ซึ่งกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะมี ห้าถึงหก คนนะถ้าจำไม่ผิดเออนั่นแหละแล้วก็ต้องไปถ่ายคลิปสัมภาษณ์ฝรั่งมานะคะ ซึ่งหัวข้อเนี่ยก็เราตั้งเองได้เลยแต่ว่าก็จะเป็นที่เกี่ยวกับเอ่อทางการแพทย์นะคะทุกคน
พี่เนี่ยบอกเลยว่าง่ายมากน้อง <laughs> น้องๆทำได้แน่นอน ก็มันจะเรียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในวิชาชีพนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของเรากับคนไข้เนี่ย
ควรจะเว้นระยะความสัมพันธ์เป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็บุคลิกภาพของเราเนี่ยก็ควรจะเป็นบุคลิกภาพที่น่าเชื่อถือถูกไหมเพราะว่าเราเป็นพยาบาลนะคะ แล้วก็จะสอนเกี่ยวกับพวกความคิดต่างๆ ความคิดแบบไหนที่เป็น fixed mindset ความคิดแบบไหนเป็น growth mindset นะคะ
วิชานี้เนี่ยก็ค่อนข้างง่าย ขอแค่น้องๆตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญวิชานี้เนี่ยสนุกด้วย เพราะว่าส่วนมากแล้วก็จะมีวิทยากรจากข้างนอกมาสอนด้วย ก็สนุกแล้วก็ไม่ยากนะคะ วิชานี้ ก็วิชานี้เนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับพัฒนาการด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กวัยผู้ใหญ่วัยแก่นะคะ ก็คือจะต้องเรียนพัฒนาการของเขาหมดเลยนะคะ
แล้วก็จะสอนให้เราเป็นที่ปรึกษาของคนไข้ให้เป็นที่ปรึกษาของคนอื่น รับฟังปัญหาของคนอื่นนะคะ ซึ่งวิชานี้เนี่ยก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาจะมีคนไข้มาให้เป็นสถานการณ์จำลอง แล้วก็ให้คนนั้นอ่ะลองมาปรึกษาเราแล้วเราก็รับฟังแล้วก็ช่วยแนะนำวิธีแก้ปัญหาให้เขานะคะ ซึ่งวิชานี้ก็อืมนั่นแหละ
อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไร อยู่ที่ skill ของเรานะคะ ว่าเราเป็นผู้รับฟังได้ดีแค่ไหน แล้วเป็นคนที่ให้คำปรึกษาเขาได้ดีแค่ไหนนะคะ วิชานี้นะคะทุกคนก็วิชาชีวเคมีนะคะ วิชานี้เนี่ยเป็นวิชาที่ตึงเครียดพอๆกับวิชา Anatomy เลยนะทุกคน ก็วิชานี้นะคะจะเรียนเกี่ยวกับวิตามินแร่ธาตุสารอนุมูลอิสระสารพิษในอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เรียนนะคะ ซึ่งเนื้อหาที่เรียนจริงๆมีเยอะมากแบบโคตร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 เยอะอะทุกคน <laughs> เออนั่นแหละมันเยอะมากจริงๆนะคะ วิชานี้เน้นความจำล้วนๆ วิชานี้นะคะทุกคนวิชามโนทัศน์และทฤษฎีทางการพยาบาลนะคะ วิชาสุดท้ายแล้ว ก็วิชานี้นะคะจะเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีต่างๆที่เกี่ยวกับการพยาบาลนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจำทฤษฎีของใครไม่ได้เลย นอกจากทฤษฎีการปรับตัวของรอย
มันจะเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีต่างๆมากมายก็เหมือนเดิมเน้นความจำนะคะ แล้วก็เรียนวิวัฒนาการพยาบาลตามยุคสมัยต่างๆ เอิ่มไม่แบบว่าพยาบาลสมัยก่อนเป็นยังไง พยาบาลสมัยนี้เป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ วิชานี้ก็เรียนประมาณนี้แหละนะน้องๆ
ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการเล่าเรื่องการเรียนพยาบาลปีหนึ่งทั้งเทอมหนึ่งและเทอมสองนะคะ ก็ถ้าหากว่าพูดไวไปก็ขออภัยด้วยนะคะ
รู้สึกว่าเรื่องการเรียนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าเบื่อพออยู่แล้ว ถ้ายิ่งพูดช้านะคะ ก็ยิ่งน่าเบื่อ เข้าไปใหญ่เนาะก็เลยพูดให้มันจบไวที่สุดแต่ว่าเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยที่เราเรียนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่เราเอามาพูดนะคะ แต่มันเป็นตัวหลักๆที่ทำให้เราเห็นภาพรวมมากขึ้นว่าวิชาเนี้ยเรียนเกี่ยวกับอะไร แต่ชื่อวิชาพี่ยกมาให้หมดแล้วนะทั้งเทอมหนึ่งเทอมสองว่ามีเรียนอะไรบ้าง แต่เนื้อหาเนี่ยอาจจะมีเยอะกว่านี้ที่พี่ไม่ได้พูดเนาะถ้าเกิดว่าอยากรู้นะคะ หรือว่าใช้คำว่าอยากรู้ขอโทษค่ะเขาเรียกใช้คำว่าอะไรดี ถ้าสนใจว่ามันเรียนเนื้อหาอะไรเพิ่มเติมอีกก็ไปติดตาม ไอ จี Studygram ของพี่ได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนะคะ ก็ไปดูได้เพราะว่าปกติก็จะลงว่าแบบเรียนอะไรบ้างทำอะไรอยู่อะไรอย่างนี้นะคะในแต่ละวัน หรือจะ DM มาถามก็ได้ว่าเอ้ยพี่มันเรียนอันนู้นอันนี้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะใครอยากรู้อะไรก็ทักมาถามได้ตลอดนะคะใน ไอ จี Studygram นะจ๊ะทุกคน
ก็คลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย บ๊ายบาย